ต่อไปหัวข้อที่ 3 นะคะ เรื่อง Google Workspace ค่ะ Google Workspace เป็นชุดเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานที่จะเข้ามาตอบโจทย์วิธีการทำงานในยุค New Normal นี้ค่ะ โดยคอนเซปต์ของ Google Workspace คือ everything you need to get work done now in one place คือสามารถทำงานทุกๆอย่างได้ในที่เดียวค่ะ ฟีเจอร์ใน Workspace จะครอบคลุมความต้องการทั้ง 3 กลุ่มนะคะ คือ Communication Collaboration และ Control ค่ะ กลุ่ม Communication ดังรูปภาพในกลุ่มแรกเลยนะคะ ได้แก่ อีเมล ปฏิทินตารางการทำงาน วิดีโอคอนเฟรนซ์ เครื่องมือแชทคุยกัน และโทรศัพท์ทางไกลค่ะ กลุ่ม Collaboration ดังรูปภาพในกลุ่ม ตรงกลางนะคะ เอกจะเรียงไปทีละอันเนาะ ได้แก่อันแรกเลยเอกสาร Document เอกสารทำตาราง เอกสารทำ Presentation อย่าง Presentation อันเนี้ยที่เอกกำลังใช้อยู่ก็ใช้ตัวเอกสารทำ Presentation อันนี้ค่ะ ชื่อจริงๆของเขาคือสไลด์นะคะ ต่อไปเป็นแพลตฟอร์มสร้างเว็บไซต์ค่ะ สร้างเว็บไซต์ได้ด้วยนะคะ แค่ซื้อ Workspace ไปก็ทำได้หลายอย่างเลยค่ะ ต่อไปเป็นเอกสารทำฟอร์มแบบสำรวจข้อมูลต่างๆค่ะ มี e-post-it ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมี Drive เก็บข้อมูลที่แยกระหว่างข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบริษัทค่ะ จะมี2 Drive แยกกัน และสุดท้ายก็คือ e-whiteboard ค่ะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่ม Control ดังรูปภาพในกลุ่มสุดท้ายค่ะ ได้แก่หน้าแอดมินควบคุมหลังบ้าน ระบบการดูแลในเรื่องของ Security ต่างๆนะคะ ระบบ Endpoint Management เพื่อควบคุม device ต่างๆ แล้วก็สุดท้ายคือระบบตรวจสอบ e-discovery และการ audit ต่างๆ ค่ะ Top Feature ที่ user ส่วนใหญ่ชื่นชอบนะคะ อย่างแรกเลยคือสามารถแชร์ Meeting Link ให้กับผู้เข้าร่วมประชุมได้ทั้งทางอีเมลและแชทค่ะ อย่างที่ 2 คือสามารถสร้างลิงก์ Meeting ล่วงหน้าได้จากใน Calendar เลยค่ะ ซึ่ง หลังจากที่เราสร้าง Meeting จากใน Calendar แล้วเนี่ย เราสามารถแชร์ลิงก์เข้าไปใน Calendar ของเพื่อนร่วมงานได้อัตโนมัติ หรือระหว่างองค์กรก็สามารถแชร์ลิงก์เข้าไปใน Calendar ของ ผู้ที่เราจะ Meeting ด้วยในองค์กรอื่นๆได้เช่นกันค่ะ ซึ่งเมื่อถึงเวลาก็สามารถกดเข้ามา join Meeting ได้จากที่ใน Calendar เลยค่ะ ฟีเจอร์ที่น่าสนใจอันที่ 3 ก็คือสามารถทำ Screen Share ได้ทำ Present Content จาก Google Slide ก็ได้จากเอกสาร Doc Sheet ก็ได้หรือแชร์หน้าจอไหนก็ได้ค่ะ ของเราที่ให้คนที่เข้าร่วมประชุมคนอื่นๆได้เห็นนะคะ และฟีเจอร์ที่ User ชื่นชอบสุดท้ายเลยก็คือสามารถ Record Meeting และบันทึกลงใน Drive แบบ Automatically ได้ค่ะ Google Workspace นะคะสามารถ integrate กับ third party tools อื่นๆ เพื่อใช้งานร่วมกันได้มากมายนะคะ เช่น Adobe Workplace หรือจะเป็นโปรแกรมที่เรา develop ขึ้นมาเองก็ได้ค่ะ สามารถ integrate ใช้งานกับตัว Google Workspace นี้ได้เลยนะคะ ทำไม Google Workspace จึงเป็นก้าวแรกที่ดีที่จะเป็นเครื่องมือในการทำงานของพนักงาน ให้มีประสิทธิภาพ เหตุผลแรกเลยค่ะ เพราะว่าจากการสำรวจนะคะ อันนี้คือทาง Google เขาได้สำรวจมาแล้วนะคะ อันแรกเลยคือ 68% ของผู้ใช้งานที่เขาสำรวจกันก็คือ 10,000 คนเนาะ 68% ของผู้ใช้งาน feedback ว่าเขามีความสุขกับการทำงานมากขึ้น ถ้าเทียบกับแพลตฟอร์มอื่น ๆ ค่ะ และต่อมา 75% ของผู้ใช้งาน 10,000 คน feedback ว่า มันทำให้ทีมของเขาเนี่ยสามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ ได้ดียิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับแพลตฟอร์มการทำงานอื่น ๆ เช่นกันค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อบริษัทสร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ ได้เนี่ยมันก็หมายถึงว่า income ของบริษัทมันก็จะมากขึ้นไปด้วยค่ะ และเหตุผลสุดท้ายนะคะก็คือนักเรียนมากกว่า 140 ล้านคนทั่วโลกกำลังใช้งานตัว Google Workspace for Education อยู่ในขณะนี้ค่ะ แสดงว่าเมื่อเขา ก้าวเข้ามาเป็นผู้ทำงาน คือเรียนจบละมาทำงานละ เขาก็จะชินกับการใช้งานอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากค่ะ และไม่ต้องกลัวว่า Google Workspace จะเก่าหรือล้าสมัยนะคะ เพราะว่าทีม Google เนี่ยเขาได้พัฒนาตัว Google Workspace นี้ตลอดเวลาเลยค่ะ หากท่านใดที่ใช้งาน Google มานานจะรู้ว่าฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยจะถูกพัฒนาแล้วก็ถูกอัปเดตมาเรื่อยๆ ตลอดเวลาค่ะ นอกจากนี้นะคะ การสำรวจของ Google พบว่า ด้วยการใช้งาน Google Workspace นะคะ ทำให้อย่างแรกเลยคือผู้ใช้งานประหยัดเวลาในการทำงานมากขึ้นถึง 171 ชั่วโมงต่อคนต่อปีค่ะ ซึ่งถ้าคิดเป็นวันก็คือ 21 วันต่อปีค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะค่ะ เกือบจะ 1 เดือนเนาะ ข้อที่ 2 คือลดภาระการทำงานของ IT ในบริษัทค่ะ ข้อนี้ IT น่าจะชอบ เพราะว่าเนื่องจาก Google Workspace ในการใช้งานมันง่ายเกิดปัญหาน้อยทำให้ User เนี่ยไม่ค่อยได้มารบกวน IT เท่าไหร่ค่ะทำให้ IT เนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องดูแล User มากมายขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยงานของ IT เนี่ยก็ลดลงถึง 20% ค่ะ และสุดท้ายนะคะคือเพิ่ม ROI ให้กับองค์กรได้มากขึ้นถึง 331% ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเป็นการเปรียบเทียบวิธีการทำงานระหว่างการทำงานแบบเดิมกับการทำงานแบบ New Normal ด้วย Workspace นะคะเอจะยกตัวอย่างเด่นๆแค่บางตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างแรกเลยคือ เมื่อก่อนเนี่ยการทำงาน ของเราเนี่ยจะทำงานได้เนี่ยจะต้อง only at the office เท่านั้น ก็คือต้องแบบแค่ที่ทำงานเท่านั้น แต่ปัจจุบันนะคะการทำงานเนี่ยต้องสามารถ work anywhere you are คือการทำงานเนี่ยจะต้องไม่ถูกผูกติดกับแต่ที่ออฟฟิศอย่างเดียว เพราะว่า ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไรขึ้นนะคะ เช่นพวกน้ำท่วมโรคระบาดญาติป่วยตึกถล่มอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังคงต้องสามารถทำงานได้ และธุรกิจก็ยังคงต้องสามารถดำเนินต่อไปได้ค่ะ และอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ที่เอกคิดว่าจนถึงปัจจุบันนะคะ เราทุกคนก็ยังชินกันอยู่ นั่นก็คือการทำงานแบบออฟไลน์ ซึ่งปัจจุบันนะคะ การทำงานเนี่ยมันควรจะต้องเป็นแบบ real time ได้แล้วค่ะ เพราะว่าโลกสมัยนี้มันหมุนไปเร็วค่ะ คนเนี่ยมีเวลาน้อยลง ทุกคนเนี่ยต้องการความรวดเร็วหมด โดยเฉพาะลูกค้าของเราค่ะ ก็คือต้องการอะไรที่แบบเดี๋ยวนี้แล้วก็เร็วที่สุดนะคะ คือถ้าธุรกิจไหนที่ทำงาน ส่วนใหญ่เนี่ยระบบการทำงานส่วนใหญ่เนี่ยยังเป็นแบบออฟไลน์อยู่เนาะอาจทำให้การดำเนินการทางธุรกิจเนี่ยมันช้า ผลที่ตามมาเนี่ยก็คือมันจะไม่ทันคู่แข่งค่ะ ซึ่งมันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะแบบว่าเสียลูกค้าให้กับคู่แข่งไปก็เป็นได้ค่ะ แล้วก็ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ คือเรื่องของการ communication คือเมื่อก่อนจนถึงตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ บริษัทเนี่ยการ communication เนี่ยน่าจะยังเป็นแบบ top down communication อยู่ ก็คือการสื่อสารในองค์กรเนี่ยจะเป็นแบบหัวหน้าสั่งต่อๆลงมาให้ เรื่อยๆลงมาเนาะทำให้พนักงานแบบตัวเล็กตัวน้อยกับผู้บริหารแทบจะไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย แต่ว่ามันจะทำให้องค์กรของเราน่าอยู่มากขึ้นค่ะหาก เปลี่ยนมาเป็น Open Communication ก็คือทุกคนทุกตำแหน่งสามารถพูดคุยติดต่อสื่อสารกันได้ ซึ่งบริษัทชั้นนำของโลกส่วนใหญ่ก็จะใช้โมเดล Open Communication นี้นะคะ ข้อดีของ Open Communication นี้เนี่ยก็คือทุกคนมีอิสระในการแสดงไอเดีย ในการแชร์ไอเดียต่างๆนะคะ แล้วก็คนที่มีความสามารถเนี่ยก็จะไม่ถูกปิดกั้นค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือทำให้ผู้บริหารกับพนักงานเนี่ยรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะ